เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส เราได้ ตั้งใจ ทิ้งเครื่องกังวลทั้งหลาย ซึ่งเป็นพันธนาการของชีวิต เราทิ้งกันมาแล้วนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว ธุรกิจการงาน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ เพื่อที่จะบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี มาสร้างความใส แล้วก็ส่งความสุข ให้แก่มวลมนุษยชาติ ญาติผู้เป็นที่รักของเรา เราก็ต้องตัดใจให้ได้นะจ๊ะหักดิบกันไปเลย ตัดใจ หักดิบไปเลย อย่าให้มันติดค้างอยู่ในใจ ฝึกให้ติดเป็นนิสัย เพราะว่าเราจะต้องนำไปใช้ ในตอนศึกชิงภพนั่นแหละ ถ้าหากว่าไม่ลืมเนี่ย เคยบอกเอาไว้ ว่าแม้อะไรใจแทบขาด ก็ต้องตัดใจ ตัดใจแม้อะไรใจแทบขาด ซึ่งภาวะตอนโน้น ยิ่งสำคัญมาก ต้องตัดให้ได้ เพื่อรักษาใจให้ใสไม่เศร้าหมอง เตรียมตัวจะเดินทางไปสู่ปรโลก ทีนี้ ถ้าเราจะไปตัดกันเอาตอนช่วงนั้น ก็ไม่ใช่ง่าย มันจะต้องฝึกฝน ฝึกตัดใจหักใจกันให้ได้กันซะก่อน ตั้งแต่เรายังแข็งแรงอยู่นี่แหละ ในเวลานี้เป็นเวลา ปฏิบัติธรรม เราจะต้องนำใจให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถ้าเราตัดใจไม่ได้ ความฟุ้งมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา ไอ้ความฟุ้งนี่แหละ ทำให้ใจเราไม่หยุดไม่นิ่ง แล้วก็เป็นทางมาแห่งความทุกข์ทรมานอย่างที่เราเจออยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัดใจเลยนะลูกนะตัดออกจากใจ ไม่ให้มีหลงเหลือไม่แม้แต่นิดเดียว พอมันจะแวบเข้ามาก็ตัดฉับไปเลย ใจจะได้กินเกลี้ยง พอใจเกลี้ยงๆแล้วเราก็นึกถึงสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ต่อจิตใจของเรา คือนึกถึงบุญกุศล ความดีนะ ที่เราได้ สั่งสมอบรมมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนตั้งแต่ ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ คัดเอาเฉพาะที่เป็นความดี นับก็ไม่ถ้วนเลย บุญเล็กบุญน้อยบุญ ปานกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิด กระทั่งถึงปัจจุบันนี้ บางอย่างเราก็จำได้ บางอย่างก็จำไม่ได้ ให้นึกถึงบุญดังกล่าว มารวมกันอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งนักเรียนอนุบาลฝันได้ฝันวิทยารู้จักดี ว่าอยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ นี่เรานึกถึงบุญ ให้มารวมกันเป็นดวงบุญ ใสใส เป็นดวงบุญใสใส เกิดขึ้นที่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสใส ขนาดก็แล้วแต่ใจเราชอบ เอารวมมา เพื่อจะให้เป็นดวงใสๆ เอาไว้ให้เป็นที่ ยึดที่เกาะของใจเรา ที่มักจะแวบไปคิดเรื่องอื่นนั่นแหละ เราก็มันนึกถึงดวง ดวงบุญใสๆ ด้วยใจที่ใสๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ที่กลาง ดวงใสๆ ณ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ตรงนี้สำคัญมาก เราทราบกันดีเพราะฟังกันบ่อยๆ ว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น เกิดดับหลับตื่นตรงนี้นะ แต่สิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญคือ เป็นที่ดับหรือที่ตายของเราเนี่ย ตรงนี้แหละ ตายตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ด นี่ต้องฝึกซ้อมกันเอาไว้เรื่อยๆเลย ซ้อมกัน ทุกวัน เป็นพันวันเป็นหมื่นวัน หรือหลายหมื่นวัน แต่ แพ้ชนะกันวันเดียว ศึกชิงภพ งบดุลชีวิตตอนนั้นแหละ นี่ต้องพูดตอกย้ำบ่อยๆนึกทบทวนบ่อยๆจะได้ ขึ้นใจ ตรงนี้ต้องให้ความสำคัญนะจ๊ะ เราจะต้องเดินทางไปสู่ปรโลก เมื่อมันตายตรงนี้เนี่ย ก็ต้องศึกษาตรงนี้ให้ดี นักเรียนอนุบาลฝันได้ฝันเนี่ย ถือว่าโชคดีนะมีบุญมาก ที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีความสำคัญ ในวันสุดท้ายของเรานี่ตรงนี้ มันมีโอกาสได้ฝึกฝนก่อนคนอื่นเขา ฝึกฝนได้มากกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นหนทางที่เราจะไปเนี่ย เราไปสู่สุคติแน่นอนเพราะเราฝึกซ้อมเอาไว้ ฝึกซ้อมกันอยู่ทุกวันเลย ฝึกทำความใส ไม่ให้หมองตรงนี้แหละ เนี่ยฝึกตรงนี้ให้ใสใส เวลาสามเฮือก เนี่ยสามเฮือก มันจะหลุดจากตรงนี้ไปเลย แล้วก็ออกไป ตามฐานต่างๆนะ เดินไปตามฐานต่างๆแล้วก็ออกปากช่องจมูก มาฐานที่หกที่ระดับเดียวกับสะดือ ฐานที่ห้าปากช่องคอ ฐานที่สี่เพดานปาก ฐานที่สามกลางกักศีรษะ ฐานที่สองที่หัวตา หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวานี่ออกไปทางนี้เนี่ย ต้องฟังบ่อยๆฝึกซ้อมบ่อยๆทำให้คล่องเลย เราอาจจะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะคือ ฝึกอย่างนี้ ดวงบุญที่เรานึกเป็นดวงใสๆเนี่ย ซึ่งเราก็เห็นยังไม่ชัดหรอกเพราะว่าเรายังหยุดไม่สนิท แต่ก็ให้ทำความรู้สึกว่าเออดวงบุญนี้เนี่ย มันเคลื่อนมาฐานที่หก มาฐานที่ห้า สี่สามสองหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับเข้าไปใหม่ ฐานหนึ่ง ฐานสองสาม สี่เพดานปาก ห้าช่องปากอาหารสำลัก หกกลางท้องระดับเดียวกับสะดือแล้วก็มาเจ็ด จะทำกี่เที่ยวก่อนก็ได้นะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยมารักษาใจที่ฐานที่เจ็ด หรือจะใช้ แก้ความฟุ้งก็ยังได้เลย คือเปลี่ยนเรื่องคิด แทนที่จะไปคิดนอกเรื่องที่ไร้สาระที่เราคุ้นเคย เอามาคิด เรื่อง ในตัว เดินตามฐานต่างๆจะกี่เที่ยวก็ได้จนกว่าจะหายฟุ้ง นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยทำให้หายฟุ้งได้ แล้วก็ ใจจะอยู่ในตัว เนี่ยฐานที่เจ็ดไปหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะอยู่กลางกาย อย่างนี้นะจ๊ะเวลาฟุ้งอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยลองฝึกดูนะจ๊ะ ทีนี้เมื่อเราตรึกตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องค่อยๆประคองใจ อย่าให้ตึง อย่าให้หย่อน ตึงเนี่ยเราก็รู้ หย่อนเราก็ทราบ ถ้าตึงเกินไปหรือตั้งใจเกินไปเพราะอยากได้อยากเห็น อยากให้ใจสงบ มันตั้งใจเนี่ย ร่างกายจะฟ้อง จะอุทธรณ์ออกมาแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ถูกวิธี นั่งแล้วไม่สบาย ไม่สบายกายไม่สบายใจ อย่างนี้ผิดวิธี จะไปฝืนดันทุลังทำต่อนะจ๊ะ ต้อง รีบลืมตา ปรับให้ร่างกายสบาย พอสบายแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆประคองไป บางคนตอนแรกก็ ประคองไปสบายๆ แต่พอนั่งไปนานๆก็ชักอยากเห็น พอนั่งมาตั้งนานแล้วมันน่าจะมีอะไรให้ดู ก็เลย ลืมตัวลืมหลักวิชา ไปเค้นภาพขึ้นมา เพราะอยากเห็น นั่งแล้วมันไม่เห็นมันก็ฮึดฮัดขึ้นมาเลย เลยไปเค้นภาพ อย่างนี้ก็ผิดวิธีนะจ๊ะ ทำให้เกิดอาการไม่สบายกายไม่สบายใจ อย่างนี้ก็ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นต้องพอดี ทางสายกลางเนี่ยของพระอริยเจ้า มันต้องพอดีต้องสบายสบาย ต้องสบายสบาย เราดู การปฏิบัติธรรมของพระบรมครูของเรา ในวันที่ท่านจะตรัสรู้ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ได้ ขบฉัน ภัตตาหารจากนางสุชาดา ที่ถวายข้าวมธุปายาสในถาดทอง สี่สิบเก้า ปั้น แต่อาหารก็รสเลิศ เสร็จแล้วก็มาสงน้ำ สงสนามพระวรกาย คือมาอาบน้ำเลย ชำระร่างร่างกายให้สดชื่น อธิษฐานลอยบาท บาทลอยทวนน้ำ ก็ยิ่งทำให้ปลื้ม เวลามันนั่งก็ นั่งอย่างสบายๆ แล้วก็มีความท่านคงจะมีความรู้สึกในใจวันนี้มันปลอดโปร่งจัง มันสบายสบายจะนั่งไม่เลิกจนกว่าจะเห็น ตายไม่ว่า เวลาผจญมารท่านก็ยังนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้เคลื่อนไหวกายอะไรเลย ใจก็นึกถึงบุญบารมี ความดีอย่างเดียว นิ่งๆสบายๆ มั่นใจในความดีของตัว ที่จะเอาชนะศึกได้ แล้วท่านก็วางใจให้พอดีพอดี ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ในสุดก็ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานไปตามลำดับ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือนึกย้อนหลังตอนที่ท่านอายุได้เจ็ดขวบ พระราชบิดาพระเจ้าสุทโธทนะ แหลกนาขวัญจรดพระนังคัล ท่านนั่ง ทำใจหยุดนิ่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา ใต้ต้นหว้า และเข้าถึงปฐมมรรค เข้าถึงปฐมมรรค เห็นดวงใสแจ่ม จนกระทั่งไปดึงดูด บุญบารมีของพระองค์ท่าน แม้ยามบ่าย เงาหว้ายังให้ร่มเงากับตัวท่าน ฝืนธรรมชาติ เหนือธรรมชาติขึ้นมาเลย นั่นท่านก็ทำอย่างสบายๆเหมือนเด็กๆเจ็ดขวบ ไม่ได้คิดอะไรสบายๆในวันตรัสรู้ธรรมท่านนึกถึงวันนั้นวันที่ เคยนั่งเมื่ออายุเจ็ดขวบ ซึ่งหลักก็คือ เป็นกลางกลาง ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็จับหลักอันนั้นมา มาใช้ในการปฏิบัติ ทุกๆคราวต่อไปคือวางสบายๆนึกถึงบุญไป เป็นดวงใสๆใหม่ๆเห็นไม่ชัดแล้วก็ทำความรู้สึก ก็รู้สึกว่ามีดวงใสๆใสเหมือนกระจก ใสเหมือนน้ำ ใสเหมือนน้ำแข็ง ใสเหมือนเพชร เพชรที่ต้องแสง หรือใสเหมือนน้ำค้างปลายยอดหญ้า น้ำที่กลิ้งบนใบบัว หรือใสเหมือนดวงดาวในอากาศ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์เป็นต้นอย่างนั้น ค่อยๆนึกด้วยใจที่เยือกเย็น เราจะมาเอาความใจร้อนที่ใช้ทางโลก มาใช้กับเวลาปฏิบัติธรรมนั้นไม่ได้เลย ต้องใจเย็นๆค่อยๆประคองไป การจะเข้าถึงธรรม มันต้องมีความสุขทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนปฏิบัติ กำลังปฏิบัติ และหลังจากปฏิบัติเลิกออกมาแล้ว ต้องสบายทุกขั้นตอน ถ้าตอนไหนเนี่ยมันไม่สบาย แสดงว่าไม่ถูกวิธีแล้ว จะต้องสบายตลอด เพราะฉะนั้นจะนึกถึงดวงบุญใสๆ ก็ต้องนึกอย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ค่อยๆตรึก ค่อยๆนึก ค่อยๆคิดไป ค่อยๆนึกไป เพราะเราไม่ได้ไปนั่งแข่งกับใคร แม้กับตัวของเราเองก็ไม่ได้แข่ง เราไม่แข่งกับใครทั้งสิ้น แต่เราจะฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ อย่างถูกหลักวิชา ถูกวิธีการ ถ้าเรานึกไม่ออก แสดงว่าจิตมันหยาบ เพราะตั้งใจมาก หรือไม่เคยนึก แล้วก็ทำใจนิ่งๆ นิ่งในกลางตัว ถ้านิ่งในกลางท้องยังไม่ได้ เราก็นึกถึงนิ่งตรงไหนก่อนก็ได้ นิ่งตรงไหนสบายตรงไหนก่อนก็ได้ เริ่มต้นจากตรงนั้นนะจ๊ะ นิ่งตรงไหนก่อนก็ได้ อาจจะอยู่ข้างนอกตัวข้างหน้าเรา หรือตามฐานต่างๆที่ยังไม่ใช่ฐานที่เจ็ด ตรงนั้นไปก่อนก็ได้ พอเริ่มรู้สึกว่า ตัวไม่อึดอัดแล้วไม่คับแคบแล้ว รู้สึกมันโปร่งๆโล่งๆเราก็นิ่งต่อไป พอถูกส่วนก็ตอนนั้นเดี๋ยวมันลงมาเอง เดี๋ยวมันจะลงมาตรงกลางเอง นิ่งแล้วก็จะสบาย ถ้านิ่งและสบายขยาย แม้ยังไม่เห็นภาพดวงบุญดวงใสๆก็ถือว่าเราได้ทำถูกทางแล้วถูกต้อง ถูกหลักวิชาแล้ว ท่านนิ่งนุ่มๆละมุนละไม ตัวมันโปร่งมันไม่อึดอัดไม่คับแคบ รู้สึกขยาย บรรยากาศขยายตัวขยาย แล้วก็หายไปอย่างนี้เนี่ยถูกวิธีแล้ว ก็ให้รักษา หยุดกันนิ่งอย่างนั้นต่อไป อย่าลืมตาอย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรนิ่งๆถ้ารู้สึกตัวหายไปยิ่งดี ตัวหาย ตัวเบาตัวลอย อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะนั่นถูกวิธีแล้ว ให้นิ่งต่อไป หรือบางทีรู้สึกตัว ยืดสูงขึ้น หรือตัวขยาย ตัวย่อ หล่นจากที่สูงเป็นต้น ถูกหลักวิชาแล้วให้นิ่งต่อไป อย่าลืมตา อย่าขยับตัว อย่ากลัวอะไร แล้วไม่ต้องใช้ความคิดสงสัย วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ ว่าเออย่างนี้เป็นอย่างนั้นมั้งหรือมันเป็นยังไง มีคำถามขึ้นในใจ อย่าให้เกิดขึ้นนะจ๊ะนิ่งเฉยๆโดยไม่ต้องคิด นิ่งเฉยๆโดยไม่ต้องคิด นิ่งอย่างเดียว แสงสว่างเกิดขึ้นแสดงว่าถูกต้อง ไม่ว่าแสงนั้นจะขยายกระจายไปทั่วก็ตาม หรือเป็นแสงเล็กๆแวบผ่านทางหัวตาก็มี ซ้ายขวาหน้าหลังก็มี แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปชำเลืองดูนิ่งเฉยๆณจุดที่นิ่งเนี่ย นิ่งตรงไหนก็นิ่งตรงนั้นไม่ต้องไปชำเลืองดู นั่นถูกหลักวิชาแล้ว นิ่ง นุ่มๆละมุนละไม สบายสบาย อย่างนี้ได้จ้ะ เดี๋ยวจะถูกส่วนเอง พอถูกส่วนก็ตอนนั้นก็จะตกศูนย์วูบลงไปเลย พอวูบลงไปเดี๋ยวดวงธรรม เบื้องต้นก็จะลอยขึ้นมา ที่ฐานที่เจ็ดตอนนี้แหละ เราจะเห็นฐานที่เจ็ด ได้ชัดเจนแจ่มใสทีเดียวแหละ อ๋อ ฐานที่เจ็ดที่ได้เคยที่ได้ยินได้ฟังบ่อยๆอยู่ตรงนี้นะ มีลักษณะอย่างนี้นะ และดวงก็จะใส ใสมาก ใสแล้วก็สว่าง แล้วสว่างกับความใสก็มาพร้อมกัน เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ พอถึงตรงนี้ก็ง่ายแล้วล่ะ พอได้ดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตรงนี้ ง่ายแล้ว เพราะว่า ใจมันนิ่งได้ในระดับหนึ่ง เป็นอัปปนาสมาธิแล้ว ผ่านวิตกวิจารปีติสุขเข้าถึงเอกัคคตา นิ่ง เอกัคคตาอุเบกขาความบริสุทธิ์ความสุข มาพร้อมๆกันเลย แต่เป็นความสุขที่ละเอียด สุขใส สว่างสบาย ใจก็จะนิ่งในนิ่งแน่นในแน่นเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เข้าไปถึงของจริงที่มีอยู่ภายใน สิบแปดกาย ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต ติดมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ ติดมา ถูกพยามารก็บดบังทำให้ไม่รู้เรื่องนะ เราก็จะเข้าถึงได้ เมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทนะจ๊ะ ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ก็ปล่อยให้มันหลับไปสักแวบหนึ่ง สดชื่นตื่นขึ้นมาก็ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับคันก็เกา ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีกันอย่างนี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ